สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็มีข่าวดีแล้วนะครับ หลังจากเมื่อวานนะครับ ทางลุงตู่ของเรานะครับ นายกของเราสั่งลุยเองนะครับ แถลงเองเลยนะครับ เตรียมตัวแจกเงินสำหรับโครงการใหม่นะครับ เราชนะนะครับ สามพันห้าร้อย บาทนะครับจำนวน สอง เดือน รวมทั้งสิ้น เจ็ดพัน บาทนะครับ สามสิบ ล้านสิทธิ์นะครับ สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ด้วยนะครับผม ก็เตรียมตัวลงทะเบียนกันได้เลยนะครับสำหรับอาทิตย์หน้านะครับ รอทางครม.อนุมัตินะครับ อีกทีหนึ่งเนาะ วันที่ สิบเก้านะครับ วันที่ สิบเก้า รอได้เลยนะครับ แล้วก็ผมว่าน่าจะเปิดให้ลงทะเบียนไม่เกินวันที่ ยี่สิบ นี้แหละครับนะเดาๆเอา แต่ก็ยังไงได้แน่นอนครับจำนวน สามสิบ ล้านคนนี้นะครับ สามพันห้าร้อย บาท สอง เดือน ยินดีด้วยครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายเพิ่มเติมให้รับชมให้ได้รับฟังกันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้รับเงินเยียวยาในโครงการใดๆเลยนะครับ เตรียมตัวโครงการนี้ได้เลยนะครับ เงินแจกเงินเยียวยา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ลุงตู่สั่งลุยเอง ก่อนที่จะเข้าไปรับชมไปรับฟังคลิปวิดีโอนี้นะครับ อยากจะขอคนละหนึ่งคอมเมนต์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงตู่ของเรานะครับ พิมพ์กันเข้ามาคนละหนึ่งคอมเมนต์นะครับ ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ พิมพ์กันเข้ามาเยอะๆเลยนะครับ ให้กำลังใจลุงตู่ของเรานะครับ ที่ไม่ทิ้งพวกเรานะครับ สามารถ เอ่อ ที่แจกเงินเยียวยาให้พวกเรา สามพันห้าร้อย บาท ต่ออีก สอง เดือนนะครับ ในปีที่แล้วก็แจกไปรอบหนึ่งนะครับ พอมาเดือนนี้มีเหตุการณ์โควิดรอบที่สองเข้ามาระบาดนะครับ รัฐบาลลุงตู่ของเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจไม่ทิ้งประชาชนนะครับ ก็ได้จัดทำโครงการนี้ขึ้นมาแจกต่ออีก สอง เดือน สามพันห้าร้อย บาทนะครับ ก็คนละหนึ่งคอมเมนต์ครับ พิมพ์กำลังใจให้ลุงตู่ของเราครับ สู้ๆนะครับผม นี่นะครับ ก็เป็นข่าวนะครับที่จากเมื่อวานนะครับ รัฐบาลนะครับเห็นชอบนะครับสารพัดโปรเจกต์เยียวยานะครับ ผู้ได้รับผลกระทบจากโควิดนะครับ แจกเงินภายใต้ชื่อโครงการเราชนะนะครับ แจกคนละ สามพันห้าร้อย บาท สอง เดือนนะครับ คาดจ่ายร่วม สามสิบ ล้านคนเลยนะครับ ใช้เงินกว่า สองแสน กว่าล้านบาทนะครับ ครม.สั่งกระทรวงการคลังทำรายละเอียดพิจารณาสัปดาห์หน้านะครับ ก็คือในวันที่ สิบเก้า ถึงประมาณวันที่ ยี่สิบ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ที่เขาบอกบอกกันเนี่ยก็คือ เอ่อ วันที่ ยี่สิบ มกราคมนี้นะครับ จะเปิดรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับผม แล้วก็นอกจากมีเงินเยียวยา สามพันห้าร้อย บาท ต่ออีก สอง เดือนแล้วเนี่ย ลุงตู่ของเรานะครับ รัฐบาลยังช่วยนะครับ ลดค่าน้ำค่าไฟอีกด้วยนะครับ ลดเท่าไหร่นั้น รอรายละเอียด รอรายละเอียดแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ที่มีข่าวบอกมาเนี่ย ลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ เอ่อตามใบแจ้งหนี้เดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคมหกสี่นะครับ คาดว่า จะช่วยเพิ่มเงินในกระเป๋าให้ประชาชนเนี่ย อีก เก้าพัน กว่ารายนะครับผม ก็ ขอแบบอีก เก้าพัน กว่า บาทเลยนะครับ เดี๋ยว เอ่อเราไปรับชมไปรับฟังคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับจากที่ลุงตู่ของเราเนี่ยนะครับแถลงการนะครับว่าแจกเงินมีการแจกเงินเยียวยาแล้วก็โครงการอะไรต่างๆเพิ่มมาบ้างนะครับเดี๋ยวเรา มารับชม มารับฟังไปพร้อมๆกันไปพร้อมๆกันเลยครับ
สวัสดีครับบรรดาสื่อมวลชนที่รักและประชาชนที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นการประชุมของคณะรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งนะครับประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็มีเรื่องหลายเรื่องที่เข้ามาในที่ประชุมนะครับกรมเพื่ออนุมัติเพื่อรับทราบเพื่อเห็นชอบในทำนองนี้นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวให้ สมาคมศกจะชี้แจงรายละเอียด นะครับในหลายเรื่องผมจะพูดเฉพาะบางเรื่องนะครับเรื่องสำคัญที่จะเรียนให้ทราบวันนี้ก็คือว่า ได้มีการเสนอการเตรียมความพร้อมในการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นและผู้บริหารท้องถิ่นของเทศบาลตามที่กระทรวงมหาดไทยเสนอขึ้นมานะครับอันนี้ก็ที่ประชุมมีมตินะครับรับทราบและให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นและผู้บริหารท้องถิ่นของเทศบาล แล้วก็จะให้สำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีแจ้งคณะกรรมการเลือกตั้งทราบต่อไปนะครับก็ขอให้ติดตามในเรื่องนี้เรื่องการเลือกตั้ง เรื่องต่อไป ในเรื่องที่ ผมได้มีการหารือกับท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสภาพัฒน์สำนักงบประมาณและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับในเรื่องของมาตรการเศรษฐกิจเพื่อจะบรรเทาผลกระทบ จากโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่นะครับเรื่องแรก ที่จะเรียนให้ทราบก็คือมาตรการลดค่าใช้จ่ายประชาชนนะครับค่าไฟ ผมได้ตัดสินใจร่วมคณะรัฐมนตรีให้มีส่วนลดค่าไฟฟ้าเป็นระยะเวลาสองเดือนนะครับตามใบแจ้งหนี้เดือนกุมภาพันธ์และมีนาคมหกสี่ สำหรับบ้านที่อยู่อาศัยหากใช้ไฟฟ้าไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบหน่วยต่อเดือนให้ใช้ไฟฟ้าฟรีนะครับเก้าสิบหน่วยแรก หากใช้ไฟฟ้าเกินหนึ่งร้อยห้าสิบต่อหน่วยต่อเดือนให้ส่วนลดค่าไฟฟ้าตามที่เงื่อนไขกำหนดซึ่งท่านนี้ในเรื่องนี้กระทรวงพลังงานจะชี้แจงรายละเอียดต่อไปนะครับ สำหรับผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทกิจการขนาดเล็ก ทั้งนี้ไม่รวมส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจให้สิทธิ์ใช้ไฟฟ้าฟรีห้าสิบหน่วยแรกนะครับ เรื่องที่สองค่าน้ำประปา ลดค่าน้ำประปาลงร้อยละสิบนะครับเฉพาะบ้านที่อยู่อาศัยและกิจการขนาดเล็กไม่รวมส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจเป็นระยะเวลาสองเดือนตามใบแจ้งหนี้เดือนกุมภาพันธ์และมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ เรื่องที่สามเรื่องค่าอินเทอร์เน็ตโดยความร่วมมือระหว่างกระทรวงดิจิทัลกสทช.และผู้ประกอบการซึ่งผมสั่งการให้มีการไปหารือร่วมกันก็มีมติว่าเราจะเพิ่มความเร็วและความแรงของเน็ตบ้านมือถือ และลดค่าใช้จ่ายให้ผู้ใช้บริการได้สามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตได้ดียิ่งขึ้น เพื่อสนับสนุนการ work from home รวมทั้งการให้ประชาชนสามารถโหลดแอปพลิเคชันหมอชนะฟรี ไม่คิด ค่า Data เป็นระยะเวลาสามเดือนนะครับ เรื่องต่อไปโครงการคนละครึ่งนะครับซึ่งก็จากการติดตามประเมินผลในการใช้จ่ายนะก็ยังยังเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยเหลือประชาชนและทำให้เศรษฐกิจมันเดินหน้าไปได้ด้วยดีนะครับก็จะให้มีการเปิดลงทะเบียนใหม่ประมาณอีกประมาณหนึ่งล้านสิทธิ์ประมาณปลายเดือนมกราคมนี้นะครับ ในเรื่องอื่นๆนั้นผมมีนโยบายให้เยียวยารายได้กับผู้ได้รับผลกระทบทุกกลุ่มอย่างครอบคลุมดังเช่นที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นแรงงานนอกระบบอาชีพอิสระเกษตรกรในเบื้องต้นได้ให้ไปพิจารณาวงเงินที่เหมาะสมอยู่ที่ประมาณ สามพันห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือนเป็นระยะเวลาสองเดือนนะครับตอนนี้ก็ได้สั่งการให้กระทรวงการคลังเร่งนำเสนอคณะรัฐมนตรีพิจารณาในสัปดาห์หน้าโดยคำนึงถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันและแนวโน้มสถานการณ์ในอนาคตนะครับวันนี้ก็ขอแค่สองเดือนก่อนนะครับในเรื่องของการดำเนินการช่วยเหลือผู้ประกอบการและประชาชนทั่วไปปัจจุบันสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำดอกเบี้ยต่ำเพื่อเสริมสภาพคล่องของธนาคารของรัฐยังมีวงเงินเหลืออยู่นะครับประมาณ สองแสนกว่าล้านนะครับแล้วก็ได้ให้กระทรวงการคลังประสานธนาคารแห่งประเทศไทยช่วยเหลือในเรื่องของหนี้สินและเสริมสภาพคล่องให้ผู้ประกอบการและประชาชนโดยเร็วนะครับเช่นสินเชื่อธนาคารออมสิน หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อรายอัตราดอกเบี้ยต่ำ ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดสามห้า ต่อเดือนนะครับอันนี้ก็มีการหารือกันทั้งในส่วนของธนาคารประเทศไทยธนาคารรัฐและธนาคารพาณิชย์ด้วยนะครับว่าจะทำไงกันต่อไป
อ่า ก็ได้รับฟังกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ยินดีด้วยครับจากปากของลุงตู่เองเลยนะครับ นายกของเราเอง ก็ตามที่ผมบอกครับ อย่าลืมคอมเมนต์คนละหนึ่งคอมเมนต์ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงตู่ของเรานะครับ แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ส่งบอกต่อๆกันด้วยนะครับสำหรับโครงการเราชนะนะครับที่แจกเงินเยียวยา สามพันห้าร้อย บาทต่ออีกสองเดือนนะครับคุณอาคมเนี่ยนะครับก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงรมว.คลังนะครับให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมอีกนะครับว่าที่รัฐบาลจะออกเยียวยาประชาชนครั้งนี้นะครับที่ประชุมครม.เนี่ยเห็นชอบในหลักการโครงการแจกเงินเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเชื้อโควิดเนี่ยระลอกใหม่นะครับโดยใช้ภายใต้ชื่อว่าเราชนะนะครับอย่าสับสนนะครับโครงการใหม่นี้ที่แจกเงินเยียวยาเนี่ย สามพันห้าร้อย บาทต่ออีกสองเดือนเนี่ยใช้ชื่อโครงการว่าเราชนะนะครับไม่ใช่โครงการเราไม่ทิ้งกันนะครับไม่ใช่นะเราไม่ทิ้งกันไม่ใช่นะครับไม่ใช่สำหรับโครงการใหม่นี้ชื่อโครงการเราชนะนะครับแจกเงินเยียวยา สามพันห้าร้อย บาทต่ออีกสองเดือนนะครับ ซึ่งจะนำเสนอรายละเอียดเนี่ยให้ครม.ในสัปดาห์หน้านะครับก็ตามที่ผมบอกนะครับวันที่ สิบเก้า หรือ ยี่สิบ ประมาณนี้นะครับผม รอครม.อนุมัติอีกทีหนึ่งนะครับภายในอาทิตย์หน้านะครับแล้วก็ เอ่อโดยประชาชนเนี่ยที่ผ่านเกณฑ์เรื่องการใช้สิทธิ์เงินเยียวยาหรือบรรเทาความเดือดร้อนนั้นสามารถใช้เงินอย่างเร็วภายในสิ้นเดือนมกราคมนี้ ได้อย่างแน่นอนครับจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ เป็นอย่างช้านะครับ โดยมาตรการบรรเทาความเดือดร้อนเนี่ยจะครอบคลุมทุกกลุ่มเลยนะครับทุกกลุ่มเลย นะครับต้องลงทะเบียนผ่านโครงการเราชนะนะครับซึ่งจะแจ้งวันลงทะเบียนให้ชัดเจนอีกครั้งนะครับย้ำนะครับยังไม่มีการแจ้งวันลงทะเบียนนะครับผมยังไม่มีนะครับครม.นะครับ จะอนุมัติในสัปดาห์หน้านะครับก็คืออาทิตย์หน้านะครับ โดยหลักเกณฑ์เบื้องต้นจะคัดกรองนะครับผู้ที่ไม่ควรได้รับสิทธิ์เงิน สามพันห้าร้อย บาทตรงนี้ก่อนนะครับก็คือใครที่เคยได้รับเงินเยียวยาไปก่อนนั้นเนี่ยหรือมีสิทธิ์ไปอะไรไปก่อนนั้นเนี่ยนะก็อาจจะไม่ได้รับสิทธิ์เงินตรงนี้นะครับอ่ามีเงื่อนไขมาแล้วนะ เดี๋ยวผมจะทำคลิปวิดีโอแยกออกมาอีกทีนึงนะครับสำหรับอธิบายนะครับว่าใครบ้างที่มีสิทธิ์รับเงินเยียวยา สามพันห้าร้อย บาทในครั้งนี้นะครับ ใครบ้างนะครับที่มีสิทธิ์รับเงินเยียวยาครั้งนี้นะครับ อ่ารอติดตามได้เลยเดี๋ยวผมจะทำคลิปวิดีโอ นำเสนอแจ้งอีกทีหนึ่งรอติดตามได้เลยนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่เคยได้รับเงินเยียวยาอะไรเลย ท่านได้แน่นอนนะครับ สามพันห้าร้อย บาทตรงนี้เพียงแค่ว่า ต้องลงทะเบียนให้ทันและลงทะเบียนให้ถูกต้องนะครับผม ถ้าลงทะเบียนไม่ถูกต้องลงทะเบียนไม่ทันนะครับก็อดนะครับเพราะเขาว่าเขาบอกนะแค่สามสิบล้านคนนะครับตรงนี้นะครับผมไม่รู้ว่าทีเดียวสามสิบล้านคนหรือว่าค่อยๆปล่อยมานะครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็ต้องมาแย่งชิงกันอีกแล้วนะครับ ส่วน ค่าน้ำค่าไฟนะครับก็ ใช้ได้ นะครับรัฐบาลก็ช่วย ลด นะครับลดการใช้ค่าน้ำค่าไฟด้วยนะครับสำหรับ ผู้ที่ได้รับผลกระทบครั้งนี้นะครับก็ พ่วงตรงนี้มาด้วยก็ยินดีด้วยครับใช้ค่าน้ำค่าไฟได้ถูกลงและลดลงก็ ประหยัดเงินกันไปอีกนะครับ แล้วก็ วันที่ ยี่สิบ มกราคมรอบเก็บตกอีกครั้งหนึ่งสำหรับโครงการคนละครึ่งอ่าโครงการนี้น่าจะถูกใจหลายๆคนนะครับสำหรับโครงการคนละครึ่งเตรียมตัวได้เลยนะครับ จะเพิ่มมาอีกนะครับเป็นรอบเก็บตกนะครับ อีกกี่จำนวนก็ไม่รู้นะครับยังไม่แน่ชัดรอวันที่ยี่สิบ มกราคมนะครับเดี๋ยวจะแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับทุกอย่างตอนนี้ รออาทิตย์หน้ารอครม.อย่างเดียวนะครับ แต่ที่นายกออกมาแถลงณตอนนี้นะครับก็คือ สั่งเองเลยสั่งงานแล้วนะครับ รอครม.เห็นชอบเท่านั้นจริงๆไม่ใช่รอเห็นชอบจริงๆเนี่ย มันอนุมัติและเห็นชอบไปแล้วแหละนะครับแต่เพียงแต่ว่า ต้องทำตามขั้นกระบวนการนะครับทุกอย่างอยู่ในกฎหมายอยู่ในกฎนะครับต้องทำตามกฎ อาทิตย์หน้าติดตามรอฟังได้เลยข่าวดีเตรียมตัวรับเงินกันได้เลยครับ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันอย่าลืมนะครับคนละหนึ่งคอมเมนต์คนละหนึ่งไลค์แชร์คลิปวิดีโอนี้ออกไปนะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงตู่ของเราที่ไม่ทิ้งพวกเรานะครับขอบคุณเงินเยียวยา สามพันห้าร้อย บาทต่ออีกสองเดือนนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับฟังครับ สวัสดีครับ